สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาผัดกะเพราวุ้นเส้นใส่หมูสับนิดนึง อร่อยมากค่ะ ทำเองอร่อยเอง อร่อยสุดๆค่ะ ไปค่ะ ไปทำกันเลย น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่พริกกระเทียมลงไปเลยค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะ แล้วโอเค เอาหมูสับลงไปเลย ผัดให้หมูสับมันสุกไปก่อนค่ะ กลิ่นสุดยอดเลยค่ะ ก็คล้ายๆผัดกะเพราธรรมดาเลยค่ะ ไม่มีอะไรมากมาย โอเค แล้วก็มาผัดหมูให้มันสุกไปก่อนค่ะ ถ้าท่านไหนชอบพริกแห้งก็ใส่พริกแห้งก็ได้นะคะ อาจจะเผ็ดมากกว่านี้ก็ได้ แต่หนูไม่ค่อยชอบเผ็ดมากค่ะ ก็เลย โอเค หมูสับก็สุกแล้ว เราก็มาปรุงรสกันค่ะ ปรุงรสก็มีน้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วก็ผงนัวนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่น้ำนิดนึงด้วยนะคะ เวลาผัดวุ้นเส้นจะได้ไม่แห้งมากเกินไปค่ะ ฉ่ำๆหน่อย อร่อยมากค่ะ ใส่น้ำนิดนึง น้ำปลา ผงนัวนิดนึง น้ำตาล แค่นี้เองค่ะ แล้วก็วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ เอาก็มาผัดต่อ เดี๋ยวหนูวางกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ พอดีข้างหนึ่งถ่ายค่ะ ข้างหนึ่งทำกับข้าวอยู่ <laughs> โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค ใส่กะเพราลงไปเลยค่ะ ใบกะเพราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดธรรมดาเลยค่ะ เหมือนเราผัดหมูกะเพราหมูสับ กะเพราหมูกรอบมั่งอะไรมั่ง แล้วแต่เรา เครื่องปรุงก็ตามใจชอบค่ะ ตามใจตัวเองนั่นแหละ <laughs> ก็คล้ายๆผัดกะเพราธรรมดาแหละ มันก็กินกับข้าวก็ได้ หรือกินแบบนี้เปล่าๆก็ได้ค่ะ อร่อยเลยนะคะ แค่นี้ก็โอเคแล้ว หอมมากเลย ชอบมากเลยค่ะ ก็ทำกิน 2-3 ครั้งแล้วแหละ ก็เลยลองมาทำดูอีกครั้งหนึ่ง โอเค เรียบร้อย แล้วก็ทานข้าวได้เลย แล้วก็ไปเจียวไข่นิดนึงนะคะ จะเจียวไข่นิดนึงค่ะ สัก 2 ฟอง กินกับไข่ด้วยค่ะ ไข่ดาวก็ได้ ไข่เจียวก็ได้แล้วแต่ค่ะ พอดีหนูชอบไข่เจียวก็เลยเจียว <laughs> อร่อย ไข่ดาวก็อร่อย ลองทำดูค่ะ